สองอ่ะ
ครับวันนี้ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อ หนองแกฟิชชิ่งจังหวัดกาญจนบุรี ก็เป็นบ่อบุฟเฟ่นะคันละ300สวายออกได้หมดปลานิลออกได้หมดนะ
ใช่ปลาบึกคันละสองตัว
แล้วก็ คันละ2ตัวแต่บ่อเขาจะแคบหน่อยแล้วก็ไม่ยาวเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ที่เราเห็นสมาชิกมากันนี่ก็
ตกปลานิล
ตกปลานิลตกปลาดุกก็วันนี้เดี๋ยวเรามาตามล่า หาปลาสวายเพราะว่าตกอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นตกเป็นแต่ปลาสวาย ยอมรับความจริงนะเท่าที่ตก
ห นีสว่างจากอยุธยาก็มาเอาสว่างที่กาญอีกใช่ไหม
มาเอาสวายที่กลางก็ ยอมรับความจริงว่าตกปลาเก็ดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ตกสวายก็พอได้ก็เลยเลือกที่จะตกสวายดีกว่า ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าจะได้ป่ะเดี๋ยวขอเวลาผมประกอบอุปกรณ์ก่อนสถานที่ตรงนี้มันดูแคบๆหน่อยเพราะว่า ผมก็เลยต้องใช้คันสั้นๆใช้คัน7ฟุต ก็เป็นเบอร์ 2,500 ปลาบึกที่นี่เยอะมาก
แต่ออกไม่ได้
ออกได้แค่2ตัวต่อคันนะคันละ300ปลาบึกออกได้2ตัวนะคันละ300 ปลาบึกออกได้2ตัวเล็กใหญ่ก็ช่างออกได้2ตัวสวายออกได้หมดปลานิลออกได้หมดปลาดุกออกได้หมด
อืม
ก็นานาท่านใดสนใจ เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะลองมาตกได้นะครับเพราะว่าปลาเขาลงเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเรามาตามผลงานกันเลยว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวเดี๋ยวประกอบคันกันครับ
ลูกใหญ่ก็ได้เดี๋ยวบึกเข้า
ก็ วันนี้เหยื่อที่เราใช้ ผม ใช้เหมือนเดิมนะครับ เป็นเนยเส้น ปั่นมาอันนี้ก็จะปั่นหยาบบ้างละเอียดบ้างปนกันมา ก็ทุกครั้งที่ผมออกตกปลาก็ขอบคุณพี่โต้งเมืองอินนะครับที่สนับสนุนเหยื่อตกปลามาให้ ทางเรา ได้มีเหยื่อใช้กันตลอด ก็ ขนมปังอันนี้ก็ ทั้ง ส่งทั้งปีก ก็ถ้าใครซื้อเยอะราคาอาจจะถูกกว่าโลละ12 บาทอันนี้12 บาทนี่หมายถึงว่าปั่นแล้วนะ ปั่นด้วยก็12 บาทก็ใครสนใจก็ทักไปหาพี่โต้งมืออินได้เลย
จะขึ้นมาให้อีกรอบหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เรื่อยๆที่เราใช้นะครับเหยื่อใช้ผมไม่ได้ปิดบังเหยื่อนะคือเหยื่อผมใช้อย่างนี้จริงๆเนี่ยก็เป็นขนมปัง เนยเส้น ปั่นมา ใช้ยังไงผมก็บอกงั้น
ครับว่างไปเลย บึกเหรอ คุณดูดิ นอนแล้ววะ
แล้วก็นอนต่อ
แน่นอน ไม่มีทางงัดตัวสองตัวไม่มีทาง
เหรอ
รับยาว
น้ำแดงเว้ย จัดน้ำแดงซะ
ใส่น้ำแข็งไหม
ปุ๊บเลย
ไม่เอาอะเล็กไป เอาออก
ปล่อย
เอาออกทีมันต้องมีแบบไซส์เซลฟี่อะ ไม่ได้ก็ไม่เอาเสียเชิงอะ
ไง คามือ
เออ
ไม่ใช่ปลาที่เราต้องการนะ
โอ้ยตึงมือวะพี่ทอน
ยังไม่โดนปลาที่เราต้องการใช่ไหม
ไม่โดนเลยอยากโดนถวายมากว่า
วันนั้นอะ
วันนั้นผมขายตัวละ30ผมได้1,000 กว่าบาทอะ
เหรอเออ40 โลมั้งใช่ป่ะ
ตัวละ30ตัวละ30ขายเป็นตัวละ30 บาท โอ้
เป็นไอ้หวายเป็นไปไม่ได้อะ
ไปไหนแค่นั้นแหละ
ไปที่ไหนก็โดนแต่ปลาบึก
เอามืออีกอะ
มาเยอะคู่กันเลยได้ไม่ต้องไปไหนไกล
มาแล้วปลาราคาผม
อันนี้ตัวที่3นะ
ตัวนี้ขอบเก็บนะสวย เนี่ยเห็นปะ
ถือว่าไซส์ดีนะ นี่ฮะ
เกือบไป
ได้กี่ตัว ได้กี่ตัวแล้ว
10 กว่าตัวแล้ว
ตัวเองก็10 กว่าตัว สวายหรือบึก
ตะไวห้าบึกห้า
สวายหาบึกหาอันนี้หมูว่าไม่รู้นะเพราะว่าบอกไม่เห็น
โอ้เบื่อปลาบึกอีกแล้ว
เออเดี๋ยวบัว
พี่ปลาเป็นตัวนะโทษนะ
ไอ้เฟิร์นมันสร้างหอยเหมือนร้านจะไม่ได้หอยแครงอ่ะเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวบัวโทรหาอีกทีนึงเดี๋ยวดู
ออกมา พลาดไอ้เหี้ยใส่หน้านิดเดียวเอง แล้ว ปลาราคาปลาราคา ปล่อยตัวนี้เราปล่อยอีกแล้ว
ปล่อยลงถัง
ไหนเอาขนมไหน
เข้ากินเข้าทุกพุ่นไหมเกี่ยวทุกพุ่นไหม
ตกเองหรือเปล่าครับ
ข้ามือข้ามือ
อ๋อคามือ
เอกเขาไม่หาแล้ว ออกไปเถอะ
ออก นี่เดี๋ยวครับรู้ครับรู้ดูแล้ว
ล้างเลยมันไม่สะอาด
แม่งอยากทีบคนวะ
มันไม่สะอาดอ่ะพี่ เออทั้งนั้นเลยหน่อยนี่โอ้ ไหวไหมเนี่ย แรงมาทำอะไรหมด เมื่อคืนฉักว่าวแน่วะ
โอ้โหคนอย่างกูไม่ หยัง
ปลาตัวที่ห้าครับ ปล่อยไปแล้วสอง เก็บสองอันนี้ปล่อยไปอะตัวไม่ได้ไซส์ตัวมันเล็กปลาไม่ตกกันหรอกตกตัวใหญ่
ก้นเลย
เกี่ยวอะไรมา
เกี่ยวตูด เกี่ยวตูด
ร้อน
มันไม่กิน เกี้ยว เดี๋ยวบอก ปลาเกี้ยวปลาเกี้ยว
นี่ครับปลาฟาวติดใต้ท้องมาตัวนี้เราปล่อยครับไม่เอาไม่ใช่ปลาเก็บ พูดไม่ตาย
เปลี่ยนแผนแป๊บนึงคือ น่าจะเอาได้แต่ปลาบึกละคือสวายมันน้อยตัว น้อยตัวแล้วก็ยัดเข้าไปมันก็ไม่ค่อยกินตอนนี้
เมื่อกี้กู
หลักๆกินก็คือปลาดุก
แป๊บนึง
เฮ้ยปลาบึก
ไอ้นี่ไข่
แหมมองเขาตกชิงหลิวบอกปลาดุกเลย
ผมไม่ได้ใส่
หลักๆปลาที่เราจะมาล่ากันก็เหลือแต่แค่ปลาบึกปลาบึกก็ได้2คันเราก็ได้4ตัวเดี๋ยวเราจะคัดไซส์ใหญ่ๆหน่อยจะเอากลับ ไปแจกเขาคนที่ไม่ค่อยมีกิน โอเคครับตามล่าปลาบึกเลยทีนี้เปลี่ยนแผนนิดนึง
เอาจริงปะ
แม่งหลุดหัวหลุด
เอาจริงปะ
แล้ว
อ๋อ
นะครับท่านผู้ชมตัวนี้เราปล่อยนะมัน เล็กไปหน่อย ไม่ชอบไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบ
หัวโตนะผอม
ปลาแล้วครับ
ไม่เอากลับบ้าน ไม่ชอบ
อ่ะแก้วให้เหรอ
พี่ดอนดูน้ำดิ ดูดิคุณดิ
โอ้น้ำเลือดเลย ตัวนี้ไม่ยอมขึ้นหัวด้วยนะ ดุกใหญ่ดุกใหญ่ ปล่อยแล้วปะ
ดูเก็บไอ้อ้วนท้องกลมไว้นั่นก็ดีอะไม่คนนะ ดูดิ
ไม่มีจะไฟ
ไป
เก็บไอ้อ้วนไว้
ก็ กินเรื่อยๆแต่ยังไม่เจอไซส์ที่ต้องการไซส์สัก อยากได้ไซส์10 โลอ่ะ
มีเปล่าวะบอย
นั่นน่ะสิเจอแต่ไซส์อย่างเงี้ยกินบ่อยมากเลย2 โล 3 โล อยากได้แบบ10 โลอ่ะ10 โลอ่ะ10 โล
เฮ้ย
ต้องลุ้น
อ่อนวะกินด้วย
ไปกินตอนนั้นไปกันนั่งกิน
ปีนั้นที่พี่ไป ตกดูปลากินบ้างไม่กินบ้าง เอาหมูย่างนั่งกิน
เออมันไปที่บริการเอกก็ไป อ๋อซื้อของไปอะไร
แต่ว่าไม่มาเลย
อะไรคือไอ้ตัวขาวๆ เออ แล้วก็ยุง
ตามให้
นี่ไงที่มันกินเราแล้วมันจุบหายจุบหายแล้วมันก็วิ่งหนีไป
มี
มันเล็กเจอตัวมันแล้วมัน กินระแวงมากเลยอะ
ก็บัวที่ดูอะหุงข้าวมื้อเช้าอะ กำลังสตาร์ทเครื่องหุงอยู่ข้าวกำลังเดือด น้ำมันหมด
ปล่อยนะ
น้ำมันเครื่องปั่นไฟ
เนี่ยกินอย่างเงี้ย ปั้นที่ตัวเบ็ดเลยเนี่ย แค่นี้จริงๆเม็ดเล็กๆเท่าหัวนิ้วโป้ เม็ดใหญ่ไม่กินเลย โดนไปเนี่ย ช้อน โดนไปเนี่ย
ไม่โทษหรอก ยังไม่ใช่ไซส์ที่ต้องการปล่อยครับ
ปัง โคตรเล็กเลยอะ ยอน โคตรเล็กอะ ปล่อยนะ
ให้มันไปโตกัน
ปล่อย 10 ปีเลยนะ
เพิ่งตีไปกินเลยใช่ไหม
ขามืออะ ช่องแคบช่องแคบ เจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้ว ไม่ไหวเยอะ
นับไม่ไหวแล้วไม่รู้ตัวเท่าไหร่ปล่อยไปก็เยอะปล่อยไปเป็น10แล้วเนี่ย
ใช่
ปลาไม่ได้ไซส์นะฮะเราจะเอาแต่ปลาที่แบบ บึกไซส์อ่ะบึกที่ได้ไซส์ใหญ่ๆอ่ะ เพราะบ่อนี้เขาให้ออกแค่2ตัวเอ้ยคันละ2ตัวนะ
ขาสองตัว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตัวใหญ่ๆฮะ
สนุกเราตกปลาสนุกอยู่แล้ว
ออก
ไม่ได้ปลายังมาเลย
มาออกกำลังกายแขนฮะ
ปากแหว่ง
ปล่อยครับ
ก็ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เพิ่งจะเที่ยงเอง
เที่ยง
ตอนนี้ก็เที่ยงนะแล้วก็ตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ายังไม่อยากกลับเร็วก็ได้สนุก คือตอนนี้เราได้สนุกแต่ปลาที่เราจะเอาออกอ่ะเราก็คัดเก็บไว้แล้ว ก็คือ รอที่ว่า มันจะได้ใหญ่ตัวใหญ่เพื่อที่จะเอาไปให้น้องๆแบ่งกันมันจะได้คุ้ม ถ้าคิดว่ามาตกคุ้มนะแต่สำหรับผมก็ได้ปลาก็ดีไม่ได้ปลาก็ดีคือพวกผมมีความสุขกันอยู่แล้วกับการตกปลา ก็เดี๋ยวรอชมผลงานกันว่าเราจะได้ตัวใหญ่มากน้อยแค่ไหน4ตัวของเราที่จะเอาออกวันนี้คือสวายเราตอนนี้เราหวังไม่ได้เลย เพราะมันจะกินอ่ะสวายมันไม่กินอ่ะแต่ปลาบึกมันกินบ่อยมาก ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่า4ตัวของเราเนี่ยเอกปลากิน4ตัวของเราเนี่ยมันจะ ใหญ่แค่ไหน เราลุ้นเลยครับ
ก็พูดยังไม่ทันจบแล้วน้องเอกก็สับอยู่แล้วเพิ่งตีลงไปมันหมัด คามือ
เหนื่อยอีกแล้ว
ก็เหมือนว่าทำคลิปมาให้พี่ๆดูแก้เครียดนะ
สนุกสนุก ไม่รู้จะไปไหนแล้วโควิดด้วย
ช่วงโควิดอย่างนี้ไปไหนลำบาก ก็เป็นบึกไซป๊อกนะฮะ ก็ไม่ถือว่าป๊อกนะ ปลดแล้วก็ปล่อยนะฮะ ปล่อยไปหลายตัวยังวันนี้
โอ้ไล่ตัวแล้ว ไป กี่ตัวแล้วครับวันนี้กี่ตัวแล้ว
ไม่รู้ไม่ไหวจะนับ
เอ้ย
พี่แนน มาดิ เดี๋ยวไปรับ
หายแล้ว
โป๊ะตักป่าโป๊ะ
โอ้แข่งกันมาหายขึ้นก่อนกัน เฮ้ยพี่เขาออกกล้อง โอ้นี่อปพล
พอรอ
ภาระ กินไป300พี่แค่ตักปลานี่แหละ
นั่งงี้
ใจปะ อุ้ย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  อุ้ย มันจะเข้ากระชังให้ได้เลยเหรอโกะ
คิดว่าปลาจะแดกด้วยแหละ พอปลาแดกแล้วตกใจนิดนึง เฮ้ยปลากินเหรอวะปลากิน
ค่าตัวนี้ให้ผมเท่าไหร่
กระซิบกล้องด้วยนะไปร้อยหนึ่ง พูดดังไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ยิน
พอเลิกตก
ไม่เอาแล้วไงเลิก ก็น้องเอกนี่
อยาก
ก็ปลาน้องเอกนะฮะน่าจะเป็น5 นาทีเนี่ยประมาณ 4-5 ตัวแล้วนะน้องเอกติดๆกันเลยนะ เดี๋ยวตัวนี้ไม่ได้ไซส์นะเดี๋ยวเราปล่อย ยังถือว่าไม่ใหญ่พอนะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่
มาดูกันมาดูกัน
เออมาดุกดุกอุ้ย
อีกหนึ่งตัวปลานะครับน้องปัง อันนี้ก็ตีไปส่งๆกินใช่ไหม
ส่งๆเลยโง่ๆตีโง่ๆเลยก็
โง่
อ้วนดีเหมือนกันปะ ตีโง่ๆครับ
ตีโง่ๆครับปลาอีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวปลา
ปล่อยใช่ไหม
ปล่อยครับตัวเล็กไป
ปล่อยลงกระชังครับ
เราต้องการตัวใหญ่กว่านี้
โอเคต้องปลาวานแล้ว <laughs> ต่อ
เฮ้ย แองได้กังเตาอ่ะ มาใครเข้าก่อนชนะ
โอ้ ทำยุ่งนะนี่เดี๋ยว
สองคันอีกแล้วครับ ตกปลาตัวเดียวกันป่ะ
หลุดปึ๊ก เดี๋ยวเจอโทฟี่เลยเนี่ย
มา ตาดิกันเตแล้ว
ลมแรงมาก
เอาหรือคุณจะช้อนไงวะเนี่ย
เฮ้ย
สองตัวติดนะฮะ
สองตัวติด
เล็ก พูดเองพูดคนเดียว ปล่อย ไม่ไหวจะตกอ่ะเหนื่อย
ตกไงก็กินนะปลา ไม่ใช่ไปกัน 3-4 คนแม่น้ำ ปลาไม่แดก อันนี้เบ็ดสองคันหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยไอ้บอกพี่แหนนอยากเยอะป่าเดี๋ยวป่ามาไปชิงนี่เดี๋ยวผมออกค่าขันให้นะ ครับ
นี่ฮะเอว เดี๋ยวออกคันให้ใช่ไหม
มาไปเนี่ยบอ
ถ้าอยากอัดปลาใช่ไหม
ฟิชชิงอะพี่ป่ากินง่ายๆอะแม่น้ำน่าจะไม่ได้ตัวหรอกพี่อะ
เขาไม่ตักให้เรา เราก็ต้องทำตามพวกเราแล้วแหละ มานี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกอง ย้อนย้อนย้อน